เพื่อนๆดูนะคะ ลูกก็ประมาณ สิบลูกโล แปดลูกโลอะไรเงี้ยเพื่อน นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำมังคุดคัดที่เพื่อนดูนะคะ เรามีเมนูมังคุดเยอะเลยค่ะ ที่จะให้เพื่อนๆนะคะ ได้ทดลองทำทาน นะคะ อีกไม่นานนะเพื่อนเพื่อนอีกไม่นานได้ทานมังคุดแล้วค่ะ นะคะ มังคุดสวยๆค่ะ มังคุดสวยๆ นะคะ ใกล้แก่แล้วค่ะ เพื่อนใกล้แก่แล้วนะคะ ลูกไม่โตนะคะ ประมาณสิบลูกโล สิบเอ็ดลูกโลค่ะ ลูกไม่ใหญ่ แต่การันตีด้วยความอร่อยค่ะเพื่อนนะคะ การันตีด้วยความอร่อยนะคะ มังคุดค่ะ มังคุด หลังจากที่เรา ไปดูมังคุดแล้วนะคะ ว่าเขาใกล้แก่แล้วนะคะ เราก็มาทำตะกร้อสอยค่ะ นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ ข้างในเป็นแบบนี้เพื่อน นะคะจะมีเงี้ยงสองเงี้ยงนะคะ แล้วก็สอย มีถุงใส่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสาธิตให้เพื่อนดูตอนสอยนะเพื่อน นะคะ ว่าจะได้ผลขนาดไหน นะ อันนี้เป็นไอเดีย ของพ่อบ้านนะคะ เย็บใส่ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่สวนนะคะ ในคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ